ระเบิดศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเก้า เรียบร้อยทุกคนวันนี้เลย ยี่สิบแปด มิถุนาถึง ห้า กรกฎาคมและก็เลื่อนแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน โปรแกรมการแข่งขันวันนี้ของสาวไทยเรานะคะ เราอยู่กลุ่ม B นะ มีเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด มีไทยนะคะ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเรา แล้วก็โคราเบการัสเซีย แล้วก็ไต้หวัน กลุ่ม A ก็จะมีทีมชาติเวียดนาม ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย แล้วก็เสฉวนจากจีนนะคะ วันนี้เราจะประเดิมแมตช์แรกนะคะ ยี่สิบแปด มิถุนาบ่ายโมงครึ่ง แต่เลื่อนการแข่งขันนะคะ ไปเป็น สี่โมงเย็นทุกคน เนื่องจากสาวๆโคราเบกานะคะ จะเดินทางมาถึงวันนี้ในช่วงเช้า ก็ทำให้ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปนะ และ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้เราบ่ายสองเหมือนเดิมนะคะ เราจะเจอกับเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ สามสิบ มิถุนายน บ่ายสองเราจะเจอกับไต้หวัน ก็ส่งกำลังใจเชียร์นะคะ สาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราประเดิมแมตช์แรกนัดแรกกันทุกคนนำทัพไปโดยดาวกติกานะคะ กติกาแก้วพิน แล้วก็น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วของเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวดูผลงานของสาวๆ ยู ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ วันนี้แล้ววันนี้แล้วทุกคนนะคะ สี่โมงเย็นเจอกัน เม้นเชียร์และส่งกำลังใจให้สาวไทยกันได้จ้า ไทยแลนด์โบบาโบบา